ครับสวัสดีครับพบกับผมทนายวีรยุทธนะครับวันนี้มาถึงตอนที่821นะครับดูย้อนหลังนะครับเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธจะปรึกษาหรือว่าจ้างหรือจะให้คำปรึกษาก็จะมีลิงก์หมายเลขโทรศัพท์ช่องทางติดต่อใน YouTube นั่นเองนะครับ ในตอนที่821เนี่ยก็เป็นเรื่องที่แฟนคลับนะฮะ มักจะถามกันเข้ามานะครับกรณีการขอตั้งผู้จัดการมรดกที่ศาล แล้วเราเนี่ยนะเป็นภรรยาของผู้ตาย เนี่ยเจ้ามรดกเนี่ยเป็นสามีของเราแต่เราเนี่ยไม่ได้สมรส กับสามี คำถามก็คือ เราจะขอตั้งตัวเองเนี่ยเป็นผู้จัดการมรดกของสามีได้หรือไม่ นะครับแล้วก็เราเนี่ยนะฮะ จะมีสิทธิ์ได้รับมรดกของสามีในฐานะที่เป็นภรรยาไม่ได้จดทะเบียนสมรสหรือไม่ ก็ต้องตอบกันแบบชัดๆเอาให้ฟังกันชัดๆนะฮะอันนี้เป็นข้อกฎหมายนะครับ ตามกฎหมายนะครับประมวลกฎหมายพระราชบัญญัติมาตรา 1629 เขาบอกว่าทายาทโดยธรรมมี6ลำดับนะครับก็คือ1ผู้สืบสันดาน2บิดามารดา3พี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน4พี่น้องร่วมบิดาหรือร่วมมารดาเดียวกัน5ปู่ย่าตายาย6ลุงป้าน้าอาคู่สมรสก็ เป็นทายาทโดยธรรมนะครับภายใต้บังคับมาตรา 1635 ซึ่ง คู่สมรสที่เป็นทายาทที่มีสิทธิรับมรดกของผู้ตายตามกฎหมายนี้เนี่ยหมายความว่า คู่สมรสที่จดทะเบียนสมรสโดยชอบด้วยกฎหมายเท่านั้นและยังไม่จดทะเบียนหย่าด้วย ถ้าเกิดว่าเคยจดทะเบียนสมรสนะครับแล้วไปต่อมาไปจดทะเบียนหย่านะครับก็ถือว่า เป็นคู่สมรสที่นะครับไม่มีสิทธิ์นะครับได้รับมรดกของ เจ้ามรดกนะครับ แต่คำถามของแฟนคลับก็คือว่าถ้าไม่สมรสจะมีสิทธิ์ได้รับมรดกของสามีหรือไม่ถ้าเป็นภรรยาไม่สมรส คำตอบชัดๆก็คือไม่ได้รับมรดกเพราะว่ากฎหมายคุ้มครองเฉพาะคู่สมรสที่ จดทะเบียนสมรสเท่านั้นดังนั้นเมื่อภรรยาไม่ได้สมรสไม่ได้รับมรดกก็ไม่มีสิทธิ์ในการยื่นคำร้องต่อศาลขอแต่งตั้งตัวภรรยาไม่สมรสเป็นผู้จัดการมรดกของผู้ตายนะครับ ตอนนี้คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 2494/2565 ตัดสินไว้เมื่อปีพ.ศ. 2565 เนี่ยวินิจฉัยว่าโจทก์ที่1อยู่กินกันฉันสามีภรรยากับผู้ตายโดยไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะครับจึงไม่ใช่ภรรยาโดยชอบด้วยกฎหมายจึงมิใช่ทายาทผู้มีสิทธิ์รับมรดกของผู้ตาย แม้ตามทางนำสืบพยานจะได้ความว่า จำเลยทั้ง3และทายาทผู้ตายตกลงยินยอมให้โจทก์ที่1มีส่วนในทรัพย์มรดกของผู้ตายเท่าทายาทชั้นบุตร ก็เป็นเพียงข้อตกลงระหว่างคู่สมรสและผู้มีส่วนได้เสียในทางแพ่ง ไม่ทำให้โจทก์ที่1ในฐานะภรรยาที่ไม่สมรสเปลี่ยนสถานะเป็นทายาทผู้มีสิทธิรับมรดกของผู้ตายได้ เพราะการเป็นทายาทที่มีสิทธิรับมรดกเกิดขึ้นโดยกฎหมายหาใช่ข้อตกลงระหว่างทายาทด้วยกันเองไม่ อันนี้ชัดเจนมากนะครับ ชัดเจนมากเลยนะครับ คงไม่ต้องพูดอะไรอีกต่อไปนะครับ ก็ จะมีข้อยกเว้นอยู่ประการเดียว ถ้าเกิดว่าคุณ นะฮะภรรยาไม่สมรส เป็นเจ้าของร่วม นะมีชื่อร่วมในโฉนดที่ดินอย่างเงี้ยนะครับ ทำมาหาได้ร่วมกันโดยมีหลักฐานชัดเจนนะครับ ซึ่งในมาตรา 1713 ของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ในการขอตั้งผู้จัดการมรดกเนี่ยบอกว่าอะไรบอกว่า ถ้าเกิดเราเป็นผู้มีส่วนได้เสียนะครับในฐานะเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์รวม เราก็มีสิทธิ์ขอตั้งผู้จัดการมรดกของผู้ตาย แม้เราจะไม่สมรสกับผู้ตายนะครับ อันนี้ก็เป็นหลัก อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่จะไปใช้ข้อยกเว้นตรงนั้นได้นะครับ จบในตอนที่ 821 นะครับแฟนคลับท่านใดสนใจจะปรึกษาทนายวีรยุทธเกี่ยวกับการทำพินัยกรรมนะครับ ในการขอระบุยกทรัพย์มรดกของผู้ตายให้กับเรานะครับ หรือกรณีการขอตั้งผู้จัดการมรดกทางออนไลน์ได้แล้วนะครับ กรณีไม่มีผู้คัดค้านทายาทยินยอมทุกคนนะครับ ติดต่อทนายวีรยุทธมาได้นะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทนายวีรยุทธพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ